ชาวบ้านแตกตื่นกันนะครับ ว่าอ่างเก็บน้ำแตกพังอะไรนะครับ เรายืนยันได้เลยนะครับณวันนี้นะครับ ตัวเขื่อนระหว่างก่อสร้างมีความเสถียรนะครับ มีความมั่นคงครับ แต่ประเด็นมันติดปัญหาเรื่องถนนที่เรายังไม่ได้รับอนุญาตให้รื้อเนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับกรมทางหลวงอนุญาตเราแล้วพอดีก็เข้าสู่ฤดูฝนพอดีนะครับ ก็เลยดำเนินการไม่ได้นะครับ แต่คาดว่าอย่างเร็วที่สุดน่าจะประมาณเดือนตุลานี้นะครับ เราจะแจ้งให้ผู้รับจ้างเข้าดำเนินการนะครับ แล้วก็ตัวเขื่อนจะเสร็จทันนะครับ เสร็จทันปีงบประมาณ 66 ตามที่ได้ให้สัญญาไว้กับ ชาวบ้านนะครับ ว่ากันยานี้นะครับฤดูฝนหน้าจะเก็บน้ำ ในอ่างเก็บน้ำแม่แคมได้ 100% ครับผม
ตอนนี้ความปลอดภัยความแข็งแรงอะไรต่างๆนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับตัวเขื่อนนะครับเรายืนยันเลยครับเนี่ยครับดูแนวขุดที่เราบดอัดไปนะครับ ดินมันแผลบเลยครับนั่นคือตัวเขื่อนนี่มีความมั่นคงเสถียรที่สุดแล้วครับสำหรับการบดอัดดินนะครับณวันนี้ตัวเขื่อนยังไม่มีแนวเลยว่าจะมีการขยื่นเคลื่อนขับหรือเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่มีเลยครับพฤติกรรมเขื่อนนิ่งมากครับณวันนี้นะครับ ขอให้ชาวบ้านมั่นใจนะครับราษฎรที่อยู่ด้านล่างนะครับ มั่นใจได้เลยว่าตัวเขื่อนไม่มี แนวแตกร้าวไม่มีพฤติกรรมที่จะเฟลหรือจะพังใดๆทั้งสิ้นครับ
ถนนเป็นยังไงฮะตอนนี้ที่มันพังลงไป
ถนนนะครับสาเหตุที่พังนะครับ ก็คือน้ำไหลมาจากยอดเขานะครับ แล้วก็ไหลข้ามถนนลงมา แล้วก็เกิดการกัดเซาะ คันทาง ก่อนที่จะไหลลงลำน้ำนี่นะครับ หลายจุดนะครับที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะตัวจุดตรงหน้าเขื่อนตรงนี้เท่านั้น เพียงแต่ว่าตัวหน้าเขื่อนตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มันแคบลงมาครับ มันก็เลยขาด คันทางก็เลยขาดลงนะครับ ส่วนเหนือขึ้นไปนะครับ มีอีก 2-3 จุดที่คันทางขาดเพียงแต่ว่าไม่ได้ขาดถึงขนาดของที่เราเห็นตรงนี้นะครับ
ครับผม
ทางแก้ก็คือเดี๋ยวเราจะให้เครื่องจักรของผู้รับจ้างนะครับ เข้ามาดำเนินการในส่วนตัดในส่วน ชิดซ้ายเข้าไปนะครับ เพื่อจะทำคันทางให้
การสัญจร
นะครับ เพื่อที่จะเป็นการสัญจร ได้สะดวกขึ้นนะตอนนี้นะครับ แล้วก็เรายังมีนะครับ เส้นทางสายหลังที่เราทำไปแล้วถึงแม้ว่ามันจะชันไปนิดนึงนะครับ แต่คิดว่าถ้ามันมีความจำเป็นนะครับ ก็สามารถเปิดให้ใช้งานได้เป็นการชั่วคราวครับ
การเปิดน้ำเกิดอะไรแล้วก็แพร่งน้ำลงไปตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรชาวบ้านไหม
อ๋อไม่มีครับเราไม่ได้พร่องน้ำทีเดียวทั้งหมดเป็นล้านลูกบาศก์เมตรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เราจะพร่องน้ำเฉพาะส่วนเกินที่ห่วงว่าจะท่วมถนน 1024 เท่านั้นครับ แต่ณวันนี้เรามองด้วยตานะครับน้ำไม่เติมขึ้นมา ระบายน้ำณตัวนี้ก็ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เรายังใช้งานอยู่ในส่วนของ River Outlet ก็คือท่อระบายน้ำเดิมอยู่ ซึ่งระบายน้ำได้ที่ 5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ซึ่งสามารถระบายได้สูงสุดโดยประมาณนะครับ 130,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ณวันนี้ถ้าน้ำ ฝนไม่มาเติมในตัวอ่างนะครับ ไม่เกิน 3 วันครับ น้ำหน้าอ่าง ถูกระบายทิ้งหมดครับ ก็ไม่ นะครับเพราะเราไม่ใช่ระบายทีเดียวเราค่อยๆพร่องน้ำออกไปครับ
โอเค
ลงมาอีกคันนะวันนี้ทำไมไม่เปิดทางออกมาก่อนเพราะว่าวันนี้ไม่ทันนะ เอานี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวคันเราสั่ง คันนู้นนะ หมอ เคลียร์เลย ทางชาวบ้านจะได้พร้อมกันได้ แล้วก็เปิด ขึ้นเปิดเลยเปิดนะเปิดแล้วก็เปิดให้วิ่งได้ อันนี้ เล่นกันในเฟซนี่แหละ การให้รถมันวิ่งได้ นะเส้นทางตรงนี้ที่ร่องที่เราเปิดไปแล้วเนี่ยเคลียร์ออก แล้วก็บดอัดลงไปตรงนู้น ทำร่องด้วย นะครับไม่ให้น้ำที่มันพังเพราะน้ำมันจากข้างบนมันไหลลงมานี่มันก็เลยกลับเลยพังนะครับเพราะฉะนั้นทำร่องให้น้ำมันออกไปที่อื่นอย่าให้มันไหลลงหน้าอ่างท้ายอ่างก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่กัดเพราะมันมีท่ออยู่ ใช่ออกเพราะมันมาไม่ได้มาไม่ได้มาน้ำมันไหลลงก็กัด ไม่รู้อ่ะนี่คือสั่งการก่อนนะครับแล้ววันนี้พรุ่งนี้นะ